อีกไม่นานจะคืนความสุขให้ผมว่าเขายังอยากกลับนะ
อยากจะฝากอะไรถึงขั้วอำนาจเก่า ตอนนี้ครับที่มันอยู่ในช่วงระหว่างเปลี่ยนผ่าน
<laughs>
ขั้วอำนาจเก่าจะมีโอกาสได้กลับมาอีกไหมครับที่ท่านอุทัยมองเป็นยังไงครับสถานการณ์
เออ ผมว่าเขายังอยากกลับนะ แต่จะได้กลับหรือไม่ได้กลับเนี่ยนะผมผมก็ไม่ทราบได้นะอยู่อยู่ที่ กลไกหรือหมากอะไรที่เขาวางไว้คือรัฐธรรมนูญเขาวางมาแล้วล่ะให้ให้กลับเข้ามาใช่ไหมให้เอาคนของเขาเนี่ยมาโหวตมาโหวตแข่งกับคนที่มาจากประชาชนเนี่ยนะเขาวางไว้เรียบร้อยแล้วเขาวางเพื่อจะกลับมา ทีนี้ พูดก็พูดแต่ในอดีตเนี่ยพวกนี้มาได้เนี่ยจากคำพูดของผู้นำที่บอกว่า อีกไม่นานจะคืนความสุขให้ คำว่าอีกไม่นานเนี่ยคนก็เลยสงบรอ รอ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  อีกไม่นานสามคำนะคุณวราวิทย์นะ ถ้าคนที่เคยบอกว่าอีกไม่นานพูดสามคำเหมือนกัน บอกว่าผมพอแล้วเนี่ยนะ แค่สามคำอ่ะเท่ากันเนี่ย ผมว่า การเมืองเรื่องอะไรจะสงบแล้วเปลี่ยนไปเยอะ ก็อยู่ว่าใครเป็นคนพูดว่าอีกไม่นาน แล้วคุณ กล้าพอไหม เสียสละพอไหม ห่วงบ้านเมืองให้น้อยกว่านี้อีกหน่อยได้ไหม นะโดยสามคำเท่ากันเหมือนกัน อีกไม่นานกับคำว่าผมพอแล้วแบบที่พลเอกเปรมตอนนั้นพลเอกเปรมถ้าไม่พูดคำนี้ก็ยุ่งกันนะ เพราะว่าคนหนุนพลเอกเปรมก็ยังเยอะอยู่ถูกไหมครับ แต่ท่านพูดแบบพอผมพอแล้วปั๊บเนี่ยถนนประชาธิปไตยมันก็โล่งเดินได้สบาย
ทำไมแค่สามคำนี้มันถึงมีอิทธิพลขนาดนั้นในยุคนี้
ก็เพราะคนจะคิดว่า คนนั้นจะกลับเข้ามาอีกไงคนนั้นจะมามีอำนาจอีกเพราะถ้ามีอำนาจอีกผมก็มีอำนาจด้วยไง ไอ้ห้อยไอ้โหนเนี่ยตัวดีนี่คุณโมเดลพูดกันตรงๆกันนะตัวดีนี่ พวกตายอ่ะตายเพราะ คนมีอำนาจทางการเมืองตายเพราะไอ้ห้อยไอ้โหนทั้งนั้นแหละ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ